เอาเรากราบสวัสดีนะครับผมนะครับ NY50 วันนี้ในเกม War Thunder อะไรแล้ว นะ พอดีเมื่อกี้ก็ ไม่ได้เพราะว่าลืม นั่นแหละ ไปไม่มีอะไรมาก กูไม่พูดพร่ำทำเพลงเล่นเลย วันนี้มาเล่นคนเดียวนะ ไม่มีใครเล่นนะ น่าจะไม่ว่าง <laughs> ส่วนกูว่างคนเดียว ข้างหน้า H E กูจะขี่เอ้ยมองเปลี่ยนไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวเขาด่าว่ากูไอ้เหี้ยนี่ละมกจกเป็ด เหี้ย พี่กูรอได้ไงวะ ก็นั่งเหมือนไม่รอเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยกี้ยิงผมไว้ อันนี้ BF อะไรวะ BF 109 B A ลืม เพิ่งกูหยิบมาเมื่อกี้กูลืม ไปลงจอด พ่อมึงกูเล่น อะไรอะพี่ เฮีย โอ้ชนทุกรอบมาไม่ไหวนะอ๋ออันนี้เลยผมไปถอยไม่สองลำนะ สองหรือสามวะ สาม คันนี้ คือ ก็นะ สายฟรีไม่ใช่สายเติม ก็ใช้เงินในเกมถอยมา สองลำเฮ้ยสามไอ้สัตว์ มึงพูดมาเมื่อกี้ บอกสองอย่างเงี้ย โอ้สมองสักว่ามากก็ถือไม่ใช่ ไอ้เหี้ย ครับแบบเหมือนมันพูดอะไรเกินขอบเขตไม่ได้ไง ก็อย่าไปพูดอะไรมาก โอ้วันนี้วุ่นวายสุดแล้วนะ <laughs> สนามรบที่กูเล่นเนี่ยวุ่นวายยิ่งหาย ดูเหี้ยกันสุดเต็มเลย ไม่มีสนามรบไม่ไหนไม่วุ่นวาย ให้มึงไล่ยิงเพื่อนกูเหรอ กูจะบันไซมึงว่ากูเหลืออีกลำหนึ่ง เดี๋ยววะเจอละ ไอ้เหี้ย นาซียิงนาซี รู้สึกพิลึกว่ะ เอ๊ะอะไรได้งง ก็ไม่มี ไม่รู้ไปไหนเนี่ย เขาไม่ได้ยิงกูใช่ไหม มาแล้วอ๋อ อะไรให้ กูมาเขตดีมัน ถ้าผมไม่ไหวจริงๆผมจะบันไซนะ นั่นคนขับกูโดนแล้ว เตรียมตัวบันสาย บันไซมันอยู่ในเรือไอ้เหี้ยมันต้อง ทหารญี่ปุ่นอันนี้มัน กูทหารนาซี มันบงบันไซเหี้ยอะไร เฮ้ยหลอนแล้ว ปิดโชว์เล่นหน่อย มันยิงได้นะแต่เสียตังค์ เดี๋ยวตกขึ้นมากูอายเขาทันที แล้วมันจะพังมันติดไฟแล้วเคยติดไฟ โดนเอาเรื่อง บินโชว์แม่น้ำไม่ต้องบินละ ไอ้แค่ฝั่งนู้นของเหลือ30กว่าอันตัวที่ผมจะยิงเนี่ย มันไม่คือ คนที่คือเขาห่วงคิวอ่ะ กูเน้นทำภารกิจ กูเน้นยิงแม่งพัง แป๊บ เมื่อเราตาย ถ้าเราตายใช่ไหม เมื่อเราตายก็ โอ้ช่างแม่งหาไม่เจอ อยู่ไหนวะ โอ้ย เฮ้ยไง เมื่อเราตาย กูต้องปิดนะไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์แล้วจะโดนที่อะไรบ้าง เบาๆไอ้เหี้ยเบาๆ เอาพอไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู ติดลิขสิทธิ์ ไม่กลัวติดลิขสิทธิ์แล้วกลัวโดนจับ มันคงไม่โดนจับมั้ง ดูสตอรี่เปรียบ ปิดเสียงในกิจใน มันจะมี ยูทูบเบอร์คนไหนมันแบบ นั่งเล่นเกมแล้วแม่งมานั่งดู story ตัวเองเนี่ย คงน่าจะมีกูคนเดียวแหละ ผมขออนุญาต พูด กลัวหมดแล้ววะเนี่ย ผมขออนุญาตพูดอะไรหน่อยเนาะ คือถ้าผมว่า ถ้าว่าคุณหาว่าผมเป็นสลิม ไม่ใช่นะผมไม่ใช่ ถามว่าผมเป็นพวกม็อบเหรอไม่เพราะผมไม่ได้ไปม็อบแต่ผมสนับสนุนมากๆเลย ซึ่งกูพูดดังไม่ได้เพราะว่าที่บ้านกูแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งสนับสนุนไอ้สัตว์พวกสลิมบ้านกูเนี่ย แต่ก็อย่างว่านะทัวร์ลงกูแน่ ไม่ทัวร์ฝั่งสลิมก็ลงกูแน่ ก็นะ รัฐบาลอะผม รู้ว่าคุณ ตู่ ลุงนายก ทำงานมาเยอะ แกก็ควรพัก แบบลาออกแล้วพักไอ้เหี้ย ไม่ใช่แบบทำงานฝืนไม่เป็นไร ประชาชนเขารักเขาห่วงไม่เขาไม่ไปทวงให้มึงออกหรอก ไอ้วีนไอ้ตู่ ไอ้สัตว์ไอ้พวกรักชาติอะไรที่ ลงทัวร์วิกโอ อยากจะดังกลายเป็นดับ <laughs> ไม่มีใครสนับสนุนกูด้วย <laughs> ทำเองด้วยตัวเอง ถามว่าทำไมผมชอบบินต่ำ ถ้าไปพื้นน้ำไม่ชอบเลย ก็คือมันชิล ไม่ต้องไปยุ่งกับใครข้างบน เกือบไปแล้ว เกือบไปคุยกับรากมะม่วงแล้ว เอาแล้วมั้ง ออกข้างบนยิงมาแล้ว โอ้ เรื่องเกมมิ่ง ครับ มันชิล ไม่ต้องยุ่งกับใครครับ ไม่เลย ฝนร้อน <laughs> แล้วจบแบบนี้กูก็เลิกเลยดีกว่า จบคลิปแล้วแหละ ยังนะ กูถามจริงคนขับนะแล้วอ้วกแตกตาย เฮ้ยพอกูปวดหัวแทน <laughs> ก็บนของบินสูงเลยวะ เดี๋ยวกูได้หมดเดี๋ยวเอาไหม หมดเรือป่านนี้กูยังไม่ได้มาขับถึงนี่หรอก อาการกระตุกมันเริ่มมาแล้ว ยิงเพื่ออะไร โอ้ ให้รู้ว่ากูแบบ บินโชว์อย่างเงี้ยคือให้รู้ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กูเก่งนะ ไม่ใช่แบบต้องบินกากาแต่ว่ากูชนต้นไม้บึ้ม ครับผม <laughs> ใจเย็นใจเย็น ไปควันล่อตีนหน่อย ปิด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 กูตายจริง ไอ้เหี้ย เขาให้คำหยาบนะ คงไม่ทันละ ดูอะไรผมไหม ฝรั่ง โอ้ไม่มี ตั้ง4 กว่ากิโล กูเป็นอัศวินสีดำ ติดเพลงอยู่ไหม ไทเกอร์ อีกไม่ได้ร้องไห้ ไปข้างหน้าข้างหน้า ไม่ข้างหน้าที่ซ่อมเครื่องบินเขากูเข้าไม่ได้เฮียนี่แม่นชิบหาย แล้วถ้าพี่บินต่ำมา ไหนวะอ๋อ รถถังฝั่งเขา งงเลย 10 วิ 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคข้างหน้า เอาเลย ไว้อะไรเขา ไหนวะ ผมว่าเสียง โทรศัพท์ยากูจะไม่เข้าเลย เฮีย ถ้าถามว่าทำไมผมเสียงเบาอ่ะ กูก็ไม่รู้ โอ้ยยิงไม่ได้รถถัง ผมเป็นคนที่แบบเปลี่ยนเรื่องโคตรเร็ว คือพูดอีกเรื่องอยู่พอแล้วก็เปลี่ยนเรื่อง กูไม่รู้เป็นที่อะไร ตีวงกลับ เราจะชนะแล้ว ครั้งแรกที่ผมเล่นเลยนะผมก็นึกว่า กูไม่ให้มึงมันใส่ เอาล้อลงได้ไหมยังทัน <laughs> กูขำกับความน่าสมเพชกู เอ้า เขาบินเก่งนะ ไอ้เหี้ยปีกหาข้างยังบินได้ กูสามารถที่กู คือบินไม่ได้แล้วอ่ะ เมื่อกี้คือตกเลยอ่ะ อันเฮียเพียบ รถถังเนาะ อ๋อ กว่ากูจะไปถึงได้ยิงกันเสร็จพอดี น่าเสีย เราคงไม่ทันแล้ว ดิ่งลงก็ไม่ทันแล้ว ยิงแม่งลงน้ำก็ยิง ว้า ยิง ซ้ำศพ <laughs> เดี๋ยวทัวร์ฟรีไฟร์ลงอีก ไอ้เหี้ยมึงหาเกะ มึงอะพูดเหี้ยไม่รู้เรื่องเลย แบบกูนึกคำพูดแบบ แล้วทัวร์ฟรีไฟร์ลงกู บอกไอ้เหี้ยมึงอ้างเกมหรือไงซ้ำทรงซ้ำศพเนี่ย เปล่า ไอ้เหี้ย คือแล้วมึงจะพูดทำไม นั่นสิ กูเนี่ยหาเรื่องบ่อยเนาะ หาแต่เรื่องไต่ตัว โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเสียงกูก็เบาเหมือนเดิม เบาทุกคลิป ถ้าท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ และทำให้ผมแบบ มีกำลังใจ มี รายได้สั่ง มีงบผมอาจจะแบบเสียงดังฟังชัดชัดแจ๋ว นะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วย นะครับขอบคุณครับ มึงจะรีบไปไหนไอ้สัตว์